โคตรกากไอ้สัส ไม่เขาอัพเดวิดคิงไง The Hack ไอ้ภูมีไฟฉายใช่ป่ะ
มีพี่
สองคนปั่น
อ๋อไม่ได้
สองคนปั่นสองคนปั่นนะเดี๋ยวให้ภูไล่
ได้พี่ได้
วิแม่ชุดสวยจัดว่ะ อยู่กูนะภูหน้าหลังโดม ขูดกูฉีก
ไว้ก่อนไว้ก่อน
ภูมาไม้วัวมึงมาไล่มึงมาตามกูเลยภูมึงมาตามกูเลย
โอ้ความค้างไอ้เหี้ย
คอมค้างเฮียอย่าเพิ่งมาค้างตอนนี้ดิ
เฮ้ยมันเป็นอะไรวะเนี่ย เครื่องมันระเบิด
เอ้าทิ้งกูไปแล้ว เอาโมลิมาทิ้งทำไมวะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมา
โอ้ย
กูไม่แบบสูง ไม่ใช่กู
ฉีกไปแบมบี้ฉีกไป ขูดตรงเครื่องขูดตรงเครื่องแบมบี้ฉีกไปอ่ะ
เครื่องเมื่อกี้ เครื่องเมื่อกี้จะเสร็จ
ได้ครับซ้ำให้
ไม่ได้แต่ไม่ได้เป็นขูดไว้
จำได้ย่อมา
ไม่
จำได้ก็เฮียแหละ
กูบอกแล้วว่าไม่ได้
โซนโซนอ่ะ
ไปปั่นเครื่องอื่นไปปั่นเครื่องอื่นปล่อยเครื่องนี้ แต่ได้อยู่
มา
ไม่มีครับเจอคนเก่งๆก็ตายหมด
ยัดไม้ป่ะพี่
ไม่ไม่ไม่รู้มันก็ไม่ได้ยัดกับกู
นี่ส่งไม่ได้ลืมคือไม้ไปด้วย แย่ละ
ดึงจังหวะไว้ก่อนแต่ย่ามาหากู
เออไอ้เหี้ย
ไป กูโดดจุกเด็กมึงวิ่งออกซ้าย ไปเล่นไม้วัวแล้ววางไฟฉายไว้กูเดี๋ยวกูไล่ทับให้
ได้พี่
มัน
ทำแล้ววันหน้า
แมทเทพซ้ายก็ได้นะ เล่นพับไปเลยถ้าไม่ทันก็พับไปเลยถ้าไม่ได้ก็พับไปเลยไม่ต้องงก ดัก มาเล่นแมทเทพข้างหน้านี่เออ
แต่ละจ้า เด็ดแค่
กลับไปตรงเครื่องอะ มึงเป็นคนเล่นไม้ตรงนั้นไปแล้วไม่ใช่เหรอ
<laughs>
ฮะ
ไอ้ ไอ้หลง
โดด วางไว้
ครับ
มึงฉีกไปเลยมึงฉีกไปมึงฉีกไปมึงฉีกไปเดี๋ยวกูเล่นให้ อ้าวกูแล้ว
มันไล่ใครวะน่ะ ไอ้เหี้ย แต่จะสองได้นะตัวเนี้ย
ขูดนะขูดนะขูดนะ ไม้วัวตรงไม้เลย
ได้ได้ได้ เอาไล่กูแล้วอ่ะพ่อหนุ่ม
ขูดไปยัง ฉีดไปยัง
ยัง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  เรียกนอนมาแล้ว
มีลุกใช่ปะ
มีมีมีมันไม่กล้าวิ่ง นอนไม้แล้ว กลับไป
อุ้ยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยแม่มันวะกูโดนไอ้นี่มันแล้ว
จอมันเห็น เออ
กูโดนไอ้นี่ที่มันขูดแล้วหน้ากูมันหันหนีกูจะกด E ไป
ใช่
กดตายยากไป
จอมันจะหันไปทางตัวมันอ่ะ
ไอ้เหี้ย
โอ้คิดไม่สวยอ่ะ
แบมมายูให้พี่ก่อน
คิดไม่สวยพี่เจ้า
ขูดเต็มเลยนะหน้าไอ้ภู
เออเต็มเลยไม่ได้ ต้องออกมา
ปล่อย ต้องย่อนะต้องย่อเข้าไปช่วยอย่างเดียวย่อต่างคนต่างย่อพอลงมาจากฮุกก็ต้องย่อเหมือนกัน แอบไว้ก่อนแบบ
ที่ที่ปั่นบ้านฟ้าช่วยได้นะครับเอ้ยไม่ใช่บ้านใหญ่อ่ะเออ
มาฮิวมาฮิว ปล่อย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 เฮียตรงนี้ไม่มีไม้แบมไล่บล็อกพี่หน่อย
บล็อกไง
เออไป
อืม
รอนะไม่เห็นนะ มันอยู่ข้างหน้า
มันไม่เอาหนูนะ
มันออกมาแล้ว
กลับไปแล้ว ชิบหายแล้ว
What the fuck?
ไม่ทันเหตุต่อ
เดี๋ยวกูเทได้ไม่เป็นไรไม่ปล่อยปล่อยไปเลยปล่อยไปเลย
เขี่ยมาได้ ทันมันอ่ะ ไม่ทันพี่ไปไปก่อน กลับมา
ปล่อยเลยปล่อยปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลยถ้าอย่างงี้ไม่ต้องให้มูลลิปล่อยไป เพราะยังไงก็ช่วยไม่ได้อยู่แล้ว
อ๋อ กูไม่มีด้วยเฮียเดี๋ยวกู เฮียอะไรนักหนา
ไปได้นะตอนนี้ย่อต้องย่อไปนะ
อยู่ไกลทั้งคู่เลยค่ะพี่
พูดไหนบ้างวะ เนี่ย
What the fuck?
ขูดหมดเลยที่ข้างหน้า
แบมบี้ไปช่วยแล้ว
เออ
อืม
เชื่อทำไม
โอ๊ย
ไม่ได้ใช้คือต้อง
กลับไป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 
มัน
ไม้วัวมาอยู่ไม้วัวอยู่ไม้วัว
เปลี่ยน
ไปเร็ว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 
มาได้ครับมาได้มาได้
นอนให้ได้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 
มันไม่เอามันมันไม่กลับมามันไม่อยู่
ทันปะวะ
จะลุก เห็นได้ไหม
อยู่กับพี่อยู่กับพี่อยู่กับพี่
มันแต่มันยัดไม้นะตัวเนี้ย ขวาขวา ไปกู
ทิ้งไปแล้ว
ได้ผม มาดิวะ กู กั้นหน้าต่างเหรอ
ไม่ต้องหลอกไฟเอาไปก่อนหนึ่งพัน ไม้วัวไม่มีใช่ป่ะ
What the fuck?
ไม่ ไม่มีพี่ไม่มีไม่มีได้ ไอ้ เกินไปว่ะ เล่นไม้วัวแล้ว ขูดนะสองพัน
ฉีกแล้วฉีกแล้ว
เล่นได้
ไม่เอากูนะทิ้งไปแล้วนะ
กลับมาเล่นกลับมาได้ผม
โทเทมหมดยัง
ยังไม่แก่เลย
หนู ถอนไปสอง
ขูดแถวเครื่องตรงหน้าไม้วัวไอ้ภู สองอัน ว้าวกลับไป
มีก็หน้าต่างเหรอ ไม่มีไอ้เหี้ยเรียบร้อยแล้วกู
อยู่กับกูเรียบร้อยไอ้เหี้ยนะกลับไปแล้ว ขูดหน้าแมทเทพ
ขูดหน้าแมทเทพ อุ๊ย
ไม่มา เดินไปเดินไปเดินไปนู่นเลยเดินไปโดมเลย
ข้างโดม
กูตั้งเครื่องนี้
โทเทมน่าจะหมด
โอเค ขูดทางเข้าหน้าโดมอันหนึ่งแล้วก็จุกเด็กข้างในอันหนึ่ง กำลังเดินกลับมานะ ฉีกฉีก
เฮ้ยไม่เอา
เฮ้ยไม่เอาว่ะฉีกเลย
กลับมาปั่นเครื่อง
หนูได้เก้าเก้าแล้วอะ
โอเคเดี๋ยวรอก่อน ฉีกไปฉีกไปฉีกไปวิ่งไป
แมทเทพเล่นไปแล้วนะ มันเกินไปหนุ่ม เฮ้ยโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วโดน ขูดทางเข้าหน้าต่างวะ
ทางวิ่งมึงเข้าเมื่อกี้มันก็ขูดนะ
มาเล่นมาเล่นแล้ว ขับไป อ้าวเครื่องใหม่อ่ะ ขูดเครื่องนะ
ติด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 เลยติดเลยติดเลยแฟมติดเลย
ติดได้ติดได้ติดได้เล่นได้ เล่นได้เล่นได้
ขูด
ไปไหนวะเนี่ย
คีบไปเลย เดินไปประตูแล้ว <laughs> เข้าไปในซอก ไปบ้านฟ้าแล้ว
เปิดเครื่องไปไหนวะเนี่ย ใครโดนนะ
ปวดหัวอะไรปวดหัวอะไรเปิดประตูประตูนู้นออกเปิดได้เปิดออกไปเลยนะ ไอ้พูดมาประตูเดิมเมื่อกี้แม่เทพเมื่อกี้ ใช่ครับ ทางไปได้เครื่องหนึ่ง
ตอนนี้แดงเป็นแค่
<laughs> ใครวะ ใครอ่ะ
อันฟอลโล่
จานฟอลโล่เฉยอันฟอลโล่อะไร